เบียร์นี้มันจะต้องตกเป็นของเบียร์แล้วแหละ
โอ้ดีครับขอบคุณครับโอ้ตาจิงโจ้
ตราจิงโจ้โจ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 จะงงเด้งงเด้ ฮัลโหล
มันมันร้อนเงี้ย
อะไรครับ เพิ่มสิครับ
ร้อน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่หาดใหญ่เพิ่ง เพิ่งโชว์เสร็จนะครับ อยู่กับนมซ้ายนมขวา แล้วก็
ลมล่าง
นมล่าง
นม
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าชาวหาดใหญ่เนี่ย ให้เราอะไรกันบ้าง
มีความกระหน่ำ ซื้อของ
แม่นม แม่นมได้อะไร
กินกินไม่รู้ของใครไม่รู้กินปลาหมึก
นี่กลับหัวเปล่า
ปลาหมึกแห้ง
ไม่
ตะแคงอันนั้นตะแคง
ตะแคงอยู่นะนั่นน่ะ
ฮะ
ถ้าไลฟ์เนี้ยคนดูเขาจะปวดหัว
ใช่เขาตะแคงข้างอยู่นะ
อ้าวต้องทำไงอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
อ้าวต้องอีกอีกหน้าหนึ่งเหรอ
อืม
มันต้องมันผลิตต้องกลับกล้องป่ะไอไอไม่ไม่ให้มันล็อกอะ
เหรอ
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวนะ
ทำได้
นี่ไง
มันล็อกอยู่ป่ะ
ไม่รู้อะ
Cap screen rotation เหรอ
เออ rotation อะล็อกอยู่ป่ะ
เอ๊ะ
ก็กลับหัวอยู่ดี
นี่ไง
ไม่ได้ต้องต้องตรงตรง
ต้องตรงๆเออ
เอ๊ะ
โอ้ตายแล้วสงสารวงวาน
อ่าแค่นี้
ถือด้านข้างถือถือเอียง เอาหัวขึ้น
อันนี้กลับหัวเลย
หัวขึ้นอีกถือด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
หนักกว่า
นี่
อืมอย่างเงี้ย
อ่า
นี่เหรอ
อ่ะมันไม่มีคนอ่านแล้วทีเนี้ย
ไม่มีคนพูดใช่ไหม
สไลด์ข้างๆ
อ๋อ
อ่า
อืม โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับวันนี้เราก็ได้ <coughs> หมูผัดกะปิ
อ้าวฝาไปไหนวะ
มาหลายเยอะเลย
หมูผัดกะปิ ใบเหลียงผัดไข่
ไปซื้อหมัดไข่
ข้าวสวยก็มา หนมอะไรนี่เรียกว่าหนมอะไรก็ไม่รู้
งานเข้ายำก็มา
งานข้าวยำก็มา
เราอยากจะบอกว่าของสดอะเผาๆบ้างนะยู
คุณเบียร์ทานเลยหมูผัดกะปิแต่เราชอบเดี๋ยวเราจะทานกับ
ชัดก่อนคุณชัดก่อน
ได้ยินเสียงท้องร้องปะ
ท้องร้องหิวก็ต้องกินแล้ว
เราก็ต้องกินสิครับ
ได้ยินเสียงท้องร้องมาอ่ะคุณเบียร์ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวจะทานหน่อย
ใช่ กินจริงอะไรจริง
อืม จริงๆอะไรจริง
อืม
เดี๋ยวก่อนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทำไม
ไม่ควรเลียนแบบกันนะ
เรื่องของอะไร
อาหารสดเนี่ย
ไม่สมมติถ้าเกิดเรา ได้อาหารสดทุกจังหวัดมันจะทำไม
ไม่คือกลัวว่าบางไม่ด้วยหนึ่งสองคือเรากลัวว่าเราน้องทำมาใช่ไหมแล้วเราไม่ได้กินแล้วมันจะเสีย
มันจะเป็นเหนียงนะ อืม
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 กินไม่ทันหรอกดูสิ
ใช่กลัวกินไม่ทันแล้วมันจะเสียเพราะเนี่ยวันนี้ได้มาเยอะมากเลย
อืม
แล้วกลัวจะเสียน้ำใจกันอุตส่าห์ทำมาอะไรอย่างนี้
อืมเสียดาย
เราเสียดาย
แต่เราก็
มา
ก็ดีใจที่ได้นะ
อืม
ดีใจสิคนอุตส่าห์ทำกับข้าวให้
อืมอร่อยด้วยเฮีย
พูดแล้วน้ำตาจะไหลแล้ว
อืม
ไหนกินสิ
กินสิแน่นอน
ไหนกินสิ
ไม่ต้องไม่ต้องถ่าย
เอาไม่เอาเหรอ
อืม
ขอกินแบบ
ไหนสิ
ตอนแรกว่าจะไปกินข้าวต้ม
ไม่ต้อง
ก็เลยไม่ไม่ไปแล้ว
ไม่ต้องเรากินไปอย่างผัดไข่กินสตอ
อืม มีสตอ
เรามารีวิวสินค้ากันดีกว่าค่ะวันนี้เป็น
นะ
นี่คือสินค้าครับ
สินค้าที่มาจากช็อปของผลิตโชคนะคะ
ครับผม อันนี้อะไรเนี่ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเดือนห้าจากธรรมชาติที่แท้ทรู
เดี๋ยวต้องกินนะ
กินให้หมดเลยยกให้หมด
เก็บสดๆจากรังในเทือกเขาบูโด ให้เฮียทานนะคะน้ำผึ้งมีสรรพคุณหลายอย่างดีต่อสุขภาพ
ดีมากเลย
ปอลอไม่แน่ใจว่าเฮียทานน้ำผึ้งได้ไหมเพราะ
มีความ
แพ้เกสรดอกไม้ทานได้นะครับถ้าไม่แน่
อืม
ถ้าไม่ได้ต้องขอโทษเฮียด้วย รับฮะ
อืมหก
ขอบคุณที่ไม่หยุดร้องเพลง น้ำผึ้งเดือนห้าจากเทือกเขาบูโด
เอามาเก็บ
แก
อืม เสื้อ แอน
เฮ้ยเท่มากเลยอ่ะ
หมวกนี่ได้ด้วยกันเลย
งานเดียวกันผลิตเสื้อผลิต
ของโต๊ะหน้าครับ
เอาละเสื้อตัวนี้
อืมนี่น่ารัก
ดิสโกเทค
วิ่งวับ
ตัวนี้อะไร
กำไร
อะไร
มีจดหมายน้อยใส่น้ำหอมมาด้วยว่ะ
อืม ก็จะมีนี่
อืม อืม
เต้าซ้อ
ขอบคุณที่แถมหินมาด้วย
จริงเหรอ
จดหมาย
แถมกรวดมาในสตอ
ไหนเรายังไม่ได้กินใบเหลียงเลย กินใบเหลียงก่อน
อันนี้อะไร
อืม ขอดูฟันกูแตกแล้วนะ
อุ้ยนี่จดหมายน้องเยอะมากเลยพี่ผลิตพี่ไหมคะ
อืม อืม
ดูสิ
พี่เบียร์พี่เบียร์เดี๋ยวพี่ผลิตป้อน
เฮ้ยป้อนเลยเหรอ
อืม
อือหือคำใหญ่มาก
อืม อืม
อยากให้เห็นหน้าเบียร์ตอนนี้เหลือเกิน
อืม
ไม่ต่างกับอีป้อนเค้กคนนั้นเลย
อ่ะ รีวิวหน่อย
อืมอืมื
อ ม
อืมอืม
อร่อยไหม
อันนี้ยังแกะไม่ออก
นี่ดู
มีบะจาง
อ่า
จดหมายเยอะอย่างเยอะเลยในเนี้ย
อืม You're my inspiration อร่อย
อร่อยนะอร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลย
นี่แบบ
อืม
ได้ใจไปเลย
เดี๋ยวรวมจดหมายไว้ในกล่องเดียวกันเดี๋ยวค่อยอ่าน
ครับ
เยอะมาก
ระวังไว้ดีไหม
วางไว้ดีที่สุด
มันจะพังนะครับ
เอ้ยเอ้ยเหรอ
นี่นี่นี่
ใช่ครับ
มันจะ
ถือดีกว่า
หรือว่าเราถอดออก
ถอดออกไหมอะ
หรือว่าถอดออก
อ่า
ถอดออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีลังกาเลย
มึนมึนหัวไปหมดแล้วน่ะ
คนดูด่าแล้วล่ะ
เค้กกลมเกาไข่ชอบเสียงร้องพี่ผลิตมากเลยให้ทุกคนฟังอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจะชอบการไปเที่ยว
เอาออกไหมเนี่ยน่ะนะเออ
ชอบการพาไปเที่ยวแบบเด๋อๆ พักผ่อนสุขภาพด้วย ขอให้เป็นหมูที่แข็งแรงทีมจิงโจ้
อ้าว
ไหนคิมชิเค้ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแกะมาในเรื่องยาวเลยนะแล้วกินทั้งหมดนะ
เก็บไว้ก่อนได้ไหม
แกะเล็กๆก่อนนะเล็ก
อืม รามี่ ดูสิเนี่ย
ๆเราก็ร้อนนะ
บราวนี
นี่
กินข้าวเห่นียวอย่างนี้
ขอจิ้มชิมของทุกเจ้าเลยได้ไหม
อ่ะได้
ได้สิ
อ่ะ
ไหนๆก็เป็นหมู
ที่แข็งแรง เกือบเป็นหมูแช่น้ำแล้วนะ
อร่อยไหม
หมูย่าง ยำยำยำ อืม
ดีไหม
อืม
กินเหมือนหมูอีก
อืม อร่อยมาก
เคี้ยวเบา
เดี๋ยวให้พี่เบียร์อันนึงพี่เบียร์
โอ้โห
ๆพี่เบียร์ไม่กินขนม
ไม่เป็นไร
ใช้ ใช้กึม
รู้สึกว่าอร่อยมากจริง
พอละเอาแค่นั้นแหละพอละ
อร่อยมากจริง
ๆอืม
ๆอืม
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
ถ้าใครอยากซื้อของพี่เบียร์กรุณาเป็นเสื้อผ้า
อืม
ทั้งชีวิตนางมีเสื้อประมาณห้าตัวที่เคยเห็นมาเป็นถุงเสื้อเสื้อ เอาละ
อ่ะรีวิวนี่หน่อย
อันนี้ดีชอบแนวนี้
แล้วนี้
รีวิว พี่ป๋องรีวิวหน่อย
เนี่ย แนวนี้ดีเป็นปลาหมึกที่เต็มไปด้วยผงชูรส ไม่มีประโยชน์คุณค่าทางสารอาหารใดๆชอบ
มามาบราวนี่เจ้าต่อไป
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ทำไมมันคว่ำกระเท่เร่อย่างเงี้ย
อันนี้ต่อไป
อะไรอ่ะกะปิเหรอ
มันคืออะไร
อ๋อ
ช็อกโกแลตเหรอ
เอาเป็นช็อกโกแลตเนาะ
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับบราวนี่เปล่า
ไม่รู้อะแต่เราชอบกินขนมนี้ขนมถ้วย
อันนี้เขาเรียกว่าขนมสาลี่เหรอ
ถ้วยเฮ้ย
เฮ้ยถ้วยฟู
ถ้วยฟู
อ่ะ จ้าเจ้ากัง
เจ้ากังอีกแล้วอ๋ออืมปูอีกแล้วฟันไปทางอื่น
แม่นม แม่นม
แน่
โจมี่มาเรามาดูโจ
<laughs>
มโจมี่หรือโจม
ถ้าน่าจะน็อกขนาดนั้น
มีจดมีจดหมาย
เขานึกว่าไลฟ์ค้าง ให้ให้ทุกคนนึกว่าไลฟ์ค้างไหม
นี่อะไร
อันนี้คือ
โจม
โยมโยมหรือโจมี่มีจดหมายแล้วก็มีนี่ <coughs> จึ๊บ
นี่ของคุณ
อ่า I like I like
โซยู
เพราะว่าชอบของพวกนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้ถ้าเอาทุกเส้น
เฮ้ยไม่ใช่สิมีชื่อผลิตตรงนี้ด้วย ตรงนี้
อ๋อ
รักเลย
ตอนนี้ถ้าทุกเส้นที่ได้มามาใส่เนี่ย ถึงจักรแลนะ
ใช่ครับถึงคอเลย
กินจะต่อ
กลิ่นสตอนะครับวันนี้เราจะหลับด้วยกลิ่นสตอ พรุ่งนี้เราจะมีอะไร มีกล่องกลับกรุงเทพใช่ไหมมีลัง
เขาเอามาให้แล้ว
หมวกพาเลทหมวกพาเลท
อืม
อ้าวมีมีความเรียนแบบเดี๋ยว
นี่
มีความทำเรียนแบบ
อืม
ว่าคนละฟอนต์คนละฟอนต์
ไหน
หมวกหมวก
อยากตามหาเจ้าของเสื้อตัวนี้ครับ
คนละฟอนต์คนละฟอนต์
ขออีกร้อยตัว
ขออีกร้อยตัว
เอาไปแกะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออีกขออีกร้อยตัว
อันนี้เขาก็มอบอาหารให้เรา
ไม่ใช่
เดี๋ยวอาหารเขามอบอาหารให้เรา
มีอาหารฉัน
เดี๋ยวนี่มันรองเท้าในห้อง
เราแต่ ไม่ใช่ไม่
นึกว่าอาหาร
อ้าว
ไม่ได้กินเหมือนที่บ้านไหมล่ะ
แล้วนี่เขาเอาโทรศัพท์มาให้ด้วย
อ้าวตายตายตาย
เอาให้ด้วย
เหรอ
ตาย
ตาอะไรตัวแบบยี่ห้ออะไรดูก่อน
เหรอ
ยี่ห้อตา
มียี่ห้อ
จิงโจ้
อาจิงเจ้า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 งงเด้งง
ด้วย งานละเอียด
จิงโจ
เด้ เฮ้ยเค้กสามเหลี่ยมโกไข่ตกลง
เอ้ยของ
โกไข่จะออกทุกรูปแบบเหรอ
ของฉันฉันอยากจะกิน
เค้กวงกลมเค้กวงกลมเค้กสามเหลี่ยมโอเคโกไข่
อันนี้อยากกิน
แน่จริงออกเค้กแปดเหลี่ยมสิ
อ๋อ นั่นสินะครับ
อืม อืม
หุย อันนี้ดีได้ใช้ประโยชน์
เอ้ยดีดี ฟิน
อันนี้ได้ใช้ประโยชน์อันนี้ดี
โอ๊ตช็อกโก
ไว้ บนรถบนไว้บนรถตู้
โอ๊ตช็อกโก
ประตู
and date and date
เออ
crunchy
ไม่เห็นจอ
นี่มันมีเค้กของน้องที่เขาทำเอง
มาพี่เบียร์พี่เบียร์กินได้เลย
ความสามารถเยอะเหมือนกันนะ พี เอฟซีเนี่ย
กินไม่ไหวแล้วครับหมด
นี่
พลังในการกินไปแล้ว
อยากกิน
ถึงสามีสุดที่รัก
อยากกินเอ่อ
ตรงนี้ก็ได้ ไป
สามีสุดที่รักทานให้อร่อยนะคะทานแล้วนึกถึงภรรยาด้วยจากเรือนเล็กริมหาดใหญ่ นี่
ไหน โอ้ยสวย
ทำเอง
แนะนำว่าไปขายทำขายดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
คว่ำไหม
ความ
ผลิต โอ๊
ไม่ไม่คว่ำไม่คว่ำแค่ตะแคง
ตะแคงมาสองอันโอเคยังได้อยู่
ได้อยู่
แค่ตะแคงแค่ตะแคง
อ่ะคนอาจจะอยากเห็นพี่เบียร์ของเรา
โอ้เห็นทำไม
พี่เบียร์รีวิวบะจ่างหน่อย
พี่เบียร์เสื้อประมาณไซส์ S นะครับทุกคน
เอเอ็มพอ
ลง
พอผมแค่นี้พอละ
ไซส์ S
ชิมสิโอ้
อืม
โอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
้เฮ้ย
นี่มีฝีมือมากนะเนี่ย
ใช่
อ่ะต้องกินให้ดูก่อน
เดี๋ยว
อ่ะ
อืม
ไม่อ้วนให้รู้ไป
อืม อืม
ไอ้อ้วนเลย
ว่ากูทำไม
ไม่ใช่
นี่กินให้หมดเลยนะ
โอ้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 
โอ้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 
อืม
อื
อืม
ม อืม
จำเป็นต้องขนาดนั้น
อืม
ดีไหม
เฮ้ยอร่อย กิน คนละชิ้น
อันนี้ใครให้อันนี้ให้ให้อันนี้พี่เบียร์มา
เค้กอร่อยเนื้อเนื้อเค้กอร่อย
เนี่ย
ของฟอร์มาเลยอ่ะ
คือแกะตั้งแต่มาถึงโรงเรียน <laughs> ยังแกะ
แก แกตั้งแต่บนรถตู้แล้ว
โอ้ย
ไม่เนื้อเค้กอร่อยด้วยอันเนี้ย
แกไม่ออก
คือกลัวกลัวกินเหรอกลัวจะกินได้ไหมเหรอ มาซะอย่างนั้น มาตรสัง
ยังไม่ตาย
เอาเหรอ
อ๋อ
ทำไมวันนี้ดีดกันจังเลยล่ะ
อ๋อ
คุณควรจะง่วงไหม
ช่วยดูตาด้วยแต่ว่าไม่เล็กดีดแล้วเนี่ย
อืมอร่อย
กินหน้าหมดแล้วนี่
กินหน้ากินหน้าหมดแล้วแล้วส่งให้
ชิมสินิ่ม
นวล นวล
นอนนอนนอน
นวล
ฮะ
ดูปาก
อืม
ดูปากเอาปากให้กล้องดู
หืม
อร่อยนะ
หาทิชชู่ใช่ไหม
ไม่หวานเกินไป
เดี๋ยวแบวให้
หมูฝอย
ออกแล้ว
ขอน้ำเปล่าด้วยนะ
จะออกแล้วจะออกแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อะไรคะนี่
มันเป็นข้าวเหนียว
มันเป็นข้าวเหนียวหมูฝอย
เฮ้ยแต่นี้เราอันนี้อร่อยจริง
ไหนหมูฝอยอะ
ไหนหมู
มันอยู่ตรงกลางเหรอ
น่าจะอยู่ข้างในตรงกลาง
อืม
หรือว่า Japanese
จริงเหรอไหนลองแหก
ๆสไตล์
อ่า Japanese style
แหวกสิ
เป็นเหมือนเอ่อ
แหวกสิ ข้าวปั้น
ข้าวปั้น
อันข้าวปั้นใช่
นะ
แหกสิแหกสิไม่แหกขา
เอ้านี่ไง
หมูฝอยตรงกลาง
นี่ไง
เฮ้
จริง
อยู่ตรงกลาง
ย ทำไมเบียร์ได้อ่ะ
เกียอ้าว
อ่า
อ้าวนี่ไม่ใช่ข้าวต้มมัดหรอ
ข้าวต้มมัดกับหมูฝอย
มันเป็น
ขโมย
ขโมยเลยขโมยเลยชิมชิมโชว์หน่อย
กินในหมูอีกดูมัน
โอ้ยอ้วน
ว่ากูอีกเหรอ
ว่าพี่ป๋องเหรอ
ชิมข้าวเหนียวด้วยชิมข้าวเหนียวด้วย
อืม
อ่ะ
อืม
ตาดันอ๋อเนี่ยไอ้ร่วง นี่คิวอ่ะ
อืมนี่คิว เนี่ย ขอบคุณนะครับอ่านเดี๋ยวกลับไปอ่านกรุงเทพ
ก้อย
กำไรข้อมือ
ทำไมคือ
อ่ะ
ชิมได้ไหม
ไม่แต่เราก็ยังติดใจหมูผัดกะปินะ
อืม อะไรอ่ะนี่คืออะไร
ต่อ
หมูผัดสตอกะปิ
นี่มันปอกหมอนชัดๆจริงๆด้วยว่ะปอกหมอนว่ะ
อ้าวลูกผ้าพันคอ
อืมน้อง
แต่เหมือนสั่งเขาขึ้นมานะ
นี่อร่อยข้าวเลย
ข้าวแตน
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าลูกเดือย ลูกเดือยที่มันเป็นรสรสอ่ะ
รสอะไร
รสบาร์บีคิวรสอะไรอย่างเงี้ย
รสผงชูรส
อันนี้รสสตรอเบอรี่อ่ะ
ชูชูรสเหรอชอบ
ผลิต
เฮ้ยชอบมาก
โอ้ย
ชอบมาก
ไหนอยากได้สิ
อยากมีเสื้อใส่บ้าง
แอน
อ่ะคุณเบียร์พูดอีกทีนึง
เฮ้ยพอแล้วเองเดียวพอ
อยากมีเสื้อใส่บ้างคุณเบียร์บอก
แล้วก็มีมีอยู่ห้าตัว
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นนี่
ใจเย็นใจเย็น
มอบ
อดอยากกันขนาดต้องขอเสื้อแฟนคลับใส่หรือไง
มอบ มอบเพลงนี้ให้กับพี่เบียร์
เบียร์นี่แม่นะ
โหยหาความรักความเมต
ความรักความเมตตา
อืมหมูผัดกะปิอร่อย
นี่
อะไรอะไรอะไร โอ้ย
ก็เธอมันคือนางแมวยั่วสวรรค์ ก็เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
เมียหน้าจอรอผลิตที่หาดใหญ่
โอ้ยนี่ก็ขนมอีกแล้วอ่ะ
ไปจัดการข้าวเหนียวก่อน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ใส่อ่ะ
เบียร์
นี่
เอา
ผลิต
อืม
จะแพนมาอีกตลบออกมาเลย
อ๋อโทษทีแกกินไปเลย
นี่อันนี้ไม่เอาเลยได้ไหม ขอได้ไหม
อืมทิ้งไปเลย
อืม
โอ้ยแหวนแต่งงาน
แหงแต่งงาน
ลิงป๊อป นี่เขาขนมตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมต้องใส่นิ้วแล้วก็ดูด
ครับ
To reconnect
อ่าใส่สร้อยมาสร้อยมาสร้อยสร้อยเลย
ใช่
เครื่องรางเครื่องรางมา
ดมสิ สร้อยเหม็น
โอ้ย
อันนี้ถุงไว้ ติดเลทนะไม่ดีพวกนี้นี่ อันนี้ก็
มีกระเป๋าใส่หัวไหมยัง
ไม่มีกระเป๋าใส่หัวไหม
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าเฮียจะทานเป็นไหมมันอาจจะแปลกไปสักหน่อยแต่หวังว่าเฮียจะโอเคกับรสชาติของมันนะคะนะคะไม่มีนะลูกมีแต่นะคะ
มือมันมากเลย นะครับ
เจอหน้าตีมีนิ้วแตก
นะคะ
อ่าอันนี้คือ เครื่องข้าวยำปักใต้
อันนี้เขาเขียนว่าให้ให้นมป่อง
อ้าวอ้าวของนมป่อง
น้ำนมให้นมปอง ครับผมนมปองไป
ไหน ให้เฮีย
อ้าวมันมีอันหลัง
นี่มันของเฮีย
อ้าวผิดถุงอ๋ออันนู้นอันนู้นอัน
ป่องป่องจะขโมยเหรอ
มันมีอีกถุงหนึ่ง
นมกล่องอันนี้ไป น้ำพริกน้ำพริกข้าวยำ
อุ้ยชอบกินข้าวยำมากเอาไปไหนข้าวอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยปลาชิงชาง
ปลาชิงช่องเหรอ
ชิงชาง
สองกล่องครับ
เอาจิ้งช่าง
เดี๋ยวเรารวมขนมให้ถุงหน่อยเบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรวมให้เองเอาให้ฟิตเน่มาด้วยสงสัยเฮียไม่ได้ขี้
ก็ไม่มีการ์ดด้วยมีการ์ดได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหาให้ ต้องอ่านต้องอ่านคู่กัน
ฟิตเน่ที่กินแล้ว
ต้องอ่านคู่กัน
ไอ้เรื่อง
กินแล้วผอมไหมเหรอ
นี่ผลิต
อืม
โอ้นี่ดี
อืม
Card card
card card card
คอร์ดอะไร
คาร์ดที่มา
card ใบหนึ่ง
นี่ไง
อ่าแม่นมปอง
สีชมพูผมจะ
ฟิตเน่นี่ควรให้พี่เตยมากกว่า
ไม่ค่อยขี้อ่ะ
อืม
อุ้ยมะม่วงเบาป่ะอันนั้นมะม่วงเบา
มะม่วงเบา
มะม่วงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่
มะม่วงเบา
โคตรแต่โคตรหนักเลยอ่ะ
แต่อร่อยนะเราชอบเวลามาหาดใหญ่ต้องมากินมะม่วงเบาเด้อเอ้า ทำไมเด้อล่ะ อาผลิต
หืม เฮ้ยน่ารักมาก เหมือนเราเลยอ่ะ
ใช่ อือหือถ้าขาจะเรียวยาวขนาดนั้นเนี่ย
เสื้อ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 
คาร์ด
เออนี่เป็นแท่งไฟไง
อุ้ยผลิตอันนี้อีกแล้ว ผลิต
หืม อ่าอ่านะ แท่งแท่งไฟแบบนี้นี่ซื้อที่ไหน
คือที่
แต่นี่เป็นเป็นผลิตเลยนะ
สำเพลงนะเขาสั่งทำมันมีรับสั่งทำ
เนี่ย
เดี๋ยวกำลังคิดกันว่าจะทำ แท่งไฟ Official
เย้
เวลาไปทุกงานจะได้ถือเหมือนกันทุกงานทั้ง้ร้าน
เย
อืม
รอสักครู่
อืม
โอเคขอบคุณมากสำหรับ card
อืมสมุดน่ารักจัง เนี่ย ผลิตสมุดสีดำ
Mask เอส เค ทู Mask ก็มา I like
สมุด
I like
I like
มา ในกลุ่มมีความเงียบทุกคนไปดูไลฟ์กันหมดแล้ว
ดิกชันนารี
ดีมากเลยไม่ใช่ที่
Holy Bible
บับเบิ้ล บับเบิ้ล
คืออะไร
ขอบคุณครับ
ไบเบิลน่ะมันคือไบเบิลน่ะ
ชอบชอบชอบ
โอ้ย
ไว้ เบียร์ไม่กินใบเหลียงอีกเหรอ
อิ่มแล้ว
กินที่เรายังไม่อิ่มเลย
อ้าวกินเลยครับยังไม่อิ่มก็กินเลย
โอ้ย
ข้าวไหม
อืม
ถ้ากินขนาดนี้เอาข้าวเปล่าไหม
อืม
โอ้ย
ข้าวยำ
โอ้ย อืม เฮ้ยอันนี้พังเลยอ่ะ แต่เขาเสียใจอ่ะเพราะเขา
โอ้ นี่เดี๋ยวไป